มัดว่าเลิกชวนหวาน
ที่ไหนวะ
จน
ไอ้สัตว์
อือ
ไปไปกลับซานต้ามาเดีย
เมืองไหน
ไป
ไอ้มาดปิดเร็ว
เฮ้ยชนแล้วแม่
เอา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 
มานี่มานี่มานี่
นี่ชน
ไปกลับซันด้ามาเรีย
ปิดปิดปิด
เฮ้ยเจอเจอเสือแล้วเจอเสือแล้ว
บินอยู่เนี่ย
เออนั่นแหละมึงลงมานี่ดิสีขาวๆเห็นไหม
เห็นใช่ไหม
สีชมพู
สตังเตนอ่า
อุ้ยมันผ่านไปแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
เอ้ยลงไอ้เดี๋ยวมึงลงอะไรของมึง
ลงเลย มาอีกแล้ว
ใครอ่ะ
มาแล้ว
เอ
ไอ้ตัวเดิม้
ย
เอ้ยจัดการจัดการ
จัดการกด กดขโมยรถมันเลย
จัดการจัดการ
ไป
เดี๋ยว ลุมลุมลุม
โอ้ไอเปรตนี้มาอีกแล้ว
จัดการเออเร็วเร็วกดขโมยรถมัน
อย่าให้มันหนีตามตาม
เอาไอ้ชนเอาไอ้ลงน้ำเลยไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เราอาฆาต
เอ้ยลงไปแล้ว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 
เดี๋ยวเราจะลงน้ำเอง
เอ้ ย
เย
ลงแล้
่
ว
ว้าว
เย
เดี๋ยวเดี๋ยว้ เฮ้ยลงมายืนดูด้วยความสะใจ
ปรบมือปรบมือ
เออไปยืนดู
เฮ้ยเฮ้ย
อืด
อะ
เอายืน ดูดำดาวอยู่ดู
เย็น
แล้วมันขึ้นไม่ได้ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ ไปไป
ดูเรา
เดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามีคนไทยด้วย
เมืองไหน
เฮ้ยมีคนมามีคนมาไอ้เสือรถ
เอ้ยรถมาทหารมาแล้ว
เอาเดี๋ยวให้มันขโมยรถกูเรากูจะแกล้งมัน
Stop and think about it. You only have one life, so I mistake it as something negative. I am my own worst enemy.
ขึ้นทางหัวหน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น
ขึ้นทางปีกก็ได้
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้น
เร็ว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 
เครื่องบินสาย
ทางหัวหน่อยครับ
สายมรณะ
<laughs>
ไอ้ก๊อฟขึ้นเร็ว ไปยัง
โอเค
ขึ้นเลยนะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะบินมา
เนี่ยเดี๋ยวก็บินแล้ว
ตอนนี้กูนั่งที่ปีก
อย่าชนมานะ
เอาเหี้ย ไปแล้วไปแล้ว
โต๊ะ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 
ย้ายรถย้ายหน่อย
ว้าวสุดยอด
เฮ้ย
อาจารย์บินมันเลยนะ
ยายตกน้ำนะ
บินแล้ว
เหลียวยังไงวะตก
เฮ้ยเฮ้ยตก
เอ้ยเอ้ยแกง
ไอ้คุณ
อย่าเลี้ยวให้มากมันอย่าเลี้ยว
ไปนั่งติดปีกมาเจอมา
ไปกู
เสียวไม่ได้
มานะ
ที่ปีกมันหล่นนะ
เฮ้ยตก
เฮ้ย
ไปแล้ว
ตก เฮ้ย
โอ๊ตอ้าว
เอาเฮ้ย
เฮ้ยหลุด
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เอาเฮ้ยทำไมนี่
อ้วก
ไปดิ
เอือ
อยู่ไหนอยู่ไหน
เห็นไหม
เลอะเลอะ
อยู่ไหน
อยู่บนเขาเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก็ลงลงไปแล้วอยู่ไหน
มีอยู่ล่างเขากันใช่ไหม
เร็ว ลงกันเร็วลงกันเร็ว
เนี่ยไอ
อยู่ไหน
โอ้ย
ลงไปล่างแล้ว
โอ้ย
อยู่ไหน
โดดกันมาหมดเลยนี่สามคน
เฮ้ยลงล่าง
อยู่ที่เขานี่
นี่นี่นี่เจอเสือแล้วนี่
เออเจอแล้ว
อ้วก
เห็นกูบินอยู่นี่
เฮ้ย
ดูท่าโดดดิ
ลงกันเท่ๆอย่างนี้ดินี่ลงอย่างนี้
ไหนวะ
เฮ้ยตามมา
เห็นเห็นกูยังเห็นกูยังแล้ว
เดี๋ยวมันต้องลงอย่างนี้เว้ยเออ
แป๊บแป๊บแป๊บชาร์จแบต
เหนื่อยมากทำอะไร
หายไปไหนแล้วอ่ะ
ไหนมาส่วนไหน
นี่นี่นี่เออมาอยู่นะ
ไปหามาไป
เนี่ยเนี่ยมาแล้ว
มาเนติก
มึงรอที่เดิมมาแหละเดี๋ยวกูไป
เฮ้ย ไปปีแลนนิ่งกันเอาไหม
ไป
ตรงไหนอะ
ร้าน
อยู่ไหนแล้วพวก
ฮะ
กี่ล้าน
นู่นนู่นนู่นมาแล้ว
ดูไอ้มันมาแล้ว
ไปตา
ชน
กี่ล้าน
นู่นนู่นนู่นมาแล้ว
ดูไอ้มันมาแล้ว
ไปตา
ชน ไปเลย
โอ้โหมึง
ไปไปไป
ไปแล้วไปแล้วเอารถดับเพลิงมาทีที่มีไหม เดี๋ยวหารถดับเพลิงจำลองเหตุการณ์ไป
ติดติด
เฮ้ยมึงอยู่ไหนลงมาหากูสิ
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วมาดมาแล้วมาดมาแล้ว
มาแล้วจ้ะ ปีนกำแพง
รถเต็มเลยเข้ามาเร็ว
มาดมาแล้ว มาแล้ว
มาเร็ว
เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
มาปีนกำแพง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอกัน
เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
เข้ามาข้างในเร็ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เข้ามาข้างในเร็ว
มา
เดี๋ยวไอ้เบสมามาอยู่นี่กับไอ้ก็
เห็นไหม
เฮ้ยรถเต็มเลยเข้ามาเร็ว
ไป
นี่
เออเห็นแล้ว
แล้ว
ไปไป
จะมาอุตส่าห์จะมาช่วยนี่พนักงานดับเพลิงมาแล้ว
จ๋า เฮ้ย
ใครได้คนละลำเร็วเร็ว
ไม่ได้ แล้ว
ไม่จริงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอกัน
เฮ้ยมึงขับได้เหรอ
ทำได้ทำได้
ลงไปในสีดำเนี่ย
ตายเลย
เอาไปตายวะ
เออตายแล้ว
เอ้ยมึงอย่าเข้ากูเคยโดนแล้ว
กูตายแล้วนี่
ของแอดมินของ
ไม่ตัน
เชี่ย
แอดมิน
ไหนอยู่ไหนกัน
กูบอกมึงอย่าเข้าแม่
มันของแอด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวเดี๋ยว
งไม่ทัน
มินมันเลยเข้าไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไหนแล้วนี่
ไอ้ก๊อฟอยู่ไหนก๊อฟ
เนี่ยกูอยู่ข้างหน้าไอ้
อ๋อเห็นแล้ว
จะไปตายดิ
นี่มันเข้าไปในนี้
เดี๋ยว
ในเครื่องบินเนี่ยก็ไม่เข้าตายโอ้งเนี่ยแม่งกูฆ่าทิ้งกัน
นี่เกิดขึ้นนี่
มัน
เออมึงเข้าแต่ตายโอ้งเลย
<laughs>
ของแอดมินมัน
มัด
นี่ก็ต้องขึ้นมันนี่
อุตส่าห์ควายตั้งนานไปทางนี้ก็ได้
ไปเจอไปเจอตรงไหนอะ
ไอ้มาเสกเครื่องบินมันเบื่อ
ไหนยังอยู่ไหนกันนี่อ๋อ
กด slash v
สเลดวี
อ่ะ
แล้วก็
วีรพัฒน์
เลือกเลยเนาะ
ฮะ
วีรพัฒน์
enter เลย
อะไรนะ
วีรพัฒน์
enter enter
สเลดวี
อืม แล้วก็ enter
อ๋อ
ไปเกิดกันตรงไหนวะ
นี่เขาต้องเรียกไอ้นี้มา
ข้ามสะพานรถไฟแล้วนี่ จากเมืองสามไปสอง
อย่าเพิ่งเรียก
มาใครไปมั่งใครมามั่ง
ไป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 
กูไปกันไปกัน
คนเดียว
เอาเฮ้ยทำไมกูขับไปนี้วะ
อยู่ไหนนี่
อยู่ที่เดิมครับ
แล้วกำลังจะไปไหนอ่ะ
ขึ้นฮอไอ้มัดอยู่ไหม ไอ้มัด
ตายโห
ขอบคุณที่บอก
มัด ไอ้มุด ไอ้มุดเงียบ
ไอ้ทูต
เยิน
ทูด
แล้วนี่เขาไปหน้าเบื่อ
ทูต
ไปหน้าก็ไปหน้านะกดตัวไปหน้านะ
ไม่ไม่ไปไอเสือไปหน้าเบื่อนี่
เอาอะไรอ่ะพอ
เครื่องบินเออ
พอ W มันจะขึ้นแล้วเราก็กดลูกศรไปหน้ามันจะเอ็นไปด้านหน้า
นั่นไง
เออเออ
แล้วก็ส่งตัวดีๆนะ
แล้วก็ไปไหนนี่
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่กำลังไปนี่มาไปหารอแป๊บนึง
เดี๋ยวมึงมึงอยู่ไหนนี่
นี่เราจะไปไหนกันนี่
แล้วนี่มึงอยู่ไหนนี่
ไปทำฟันกันอยู่มาเหรอ
อยู่เมือง
ฮะ
เมืองสอง
ย่า
มึงสองตรงไหน
อยู่ที่
อยู่ที่ป่า
สวน
กู
สน
สวนสวนต้นสน
ตายอ่ะ
ป่าสุด
เรา เราเจอของสนุกแล้ว
ที่เดิมไหม
เดี๋ยวขับเฮลิคอปเตอร์ไป
เฮ้ยนี่นี่โอ๊ตไปลงทะเลทรายเมืองสามข้างหน้า
เฮ้ยนี่กำลังไปหานี่
ไหนกูกำลังไปนี่
ข้างหน้าเป็นเมืองสามแล้วนี่ ไอ้ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควแควสีแดง
จริงเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวกูไป
เห็นยัง เอา
ปั๊บมาโดดพร้อมกันมา
หนึ่งสองไปแล้ว
สองสาม
เฮ้ยมีมีร่มชูชีพไหม
ไปแล้ว
ตกน้ำโอ๊ต
กูไม่ใช้
มึง
ดีนะ
นั่นนั่นมึงขึ้นเครื่องเครื่องบินใครมา
โดฮอ
ไอ้ก๊อฟเรียวมาเร็ว
ฮอ ฮอระเบิดแล้วเนี่ย
ได้ปะ ได้พวกมึงอยู่ไหนกันนะ
เนี่ย
นี่
นี่กูอยู่บนสุดเลยเนี่ย
แล้วมึงอยู่ไหนกันนี่อยู่ไหนกันนะ
เอ้า
บอกว่าแม่น้ำแควแม่น้ำแคว
อยู่สะพานข้ามแม่น้ำไอ้ก๊อฟด้วยไอ้ก๊อฟลงน้ำ
นี่ นี่กูมาแล้วก็แม่น้ำแควอยู่มึงอยู่ไหนอะ
โอ๊ตโอ๊ตนี่นี่เหมือนเดิมอ่ะนี่นี่ดูท่าลงมานี่
นะ
นี่
ติดแล้ว
ทรงเดิม <laughs> ลงแบบ smooth
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมึงลองลงลงไปในน้ำนี่กูจะเป็นกูจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ตำรวจช่วยจมน้ำ
เจอ เจอเพื่อนว่ะ
โอ๊ตเมเกอร์ไม่ลง
ไอ้เบสมึงลองลงไปในน้ำลงไปลงไปในน้ำเลย
เดี๋ยวลงไหน
ลงไปในในน้ำกลางแม่น้ำมัน
เออ
เอาไปดิกลางแม่น้ำ
นี่พาราพารามอเตอร์เขาเรียกพาราลุย
เดี๋ยวแป๊บแป๊บ
โอ้ นี่เอากูไอ้มันอยู่กลางแม่น้ำยัง
ยังยังเดี๋ยว
จะ
นี่กูมาแล้วเร็ว
โอ้ยกลางแม่น้ำโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยไปด้วย
เอา ไปไปเดี๋ยวเสกเลยนะไอ้ก๊อฟมาไหมก๊อฟ
ไปไปไป
มานี่มานี่ก่อนลงน้ำก่อน
ดัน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 
จะอยู่ไหนกันนะ ฮะ
ดันแล้วก๊อฟดันแล้ว
ไหนวะ
เอาเร็ว
ในกลางแม่น้ำยังไง
เนี่ยกลางน้ำแล้วนี่
นี่เดี๋ยวกูไปอยู่
ใครมามั่งมาไม่ได้
เดี๋ยวคอยกูแป๊บคอยกูแป๊บ
เดี๋ยวไอ้เบสเขาไม่ได้กันคันนี้มันติด ไอ้ก๊อฟไปไหนอ่ะ
ไปกูครับอะไรลงนี่
ถึงแล้วนี่กูมา
เนี่ยมาแล้วนี่มัด
เดี๋ยวแป๊บเดียว ไอ้เบส
เฮ้ย
ไอ้ก๊อฟมากับเราก็ได้มา
เนี่ยกลางน้ำไหมกลางน้ำไหม
อุ้ยเรือยอชเลย
ไหนไอ้นี่
เออเอาเรือลำใหญ่มีไหมเรือลำใหญ่
มีมี
เออหาเรือลำใหญ่
มั้งมั้งมั้ง
เบสเดี๋ยวกูไอเบสไอเบสเดี๋ยวกูลงจากบนเรือมึงอยู่นี่
ว้า
เอ้ยขึ้น เฮ้ยอย่างทันทัน
ไอ้ก๊อฟขึ้นมา
หาเรือลำใหญ่ไหมหาเรือลำใหญ่ไหม
ไหนอยู่ไหน
ไอเสือไปไหนแล้ว
เอาเดี๋ยวตำรวจเลยนะมึงนะ
ไอเสือยังอยู่วะ
เดี๋ยวตำรวจเลย
อยู่ครับอยู่อยู่
ไปเร็วเร็ว
มาที่สะพานข้ามแม่น้ำแควแคว
ครับมาแล้ว
เรือตำรวจเรือตำรวจ
เดี๋ยวเราต้องหา
เปิดไอ้ไซเรนด้วยไหนมัน
ไป
ตัวเอช
ฮะ
ตัวเฮด
เอ้ยเอ้ยเอาของมึงเรือชื่ออะไร
เอาเรือไหมไหมก๊อฟ
จะหาเรือลำเบ้งๆเลยนี่นี่
เออตึ๊กเลยอะไรเนี่ย
อุ้ย
ไปแล้ว
เป็นเรือชื่ออะไรนะ
นี่กูจะหาเรือลำเบ้งๆนั่งนี่
รอกันเบส
ไอเป็นเรือเรือมึงชื่ออะไรนะ
รอด้วย
หรือว่ากดตัว วี มัน
ไอเป็น
เอาเอาขึ
เรือมึงชื่ออะไรของมึง้
นได้ไหม
อันไหนอะ
อยากไปอยากเข้ายังไง
วะกว้างไหมกว้างไหม
อันไหน
อันสุดท้ายอันสุดท้าย
เรือมึงอันไหน
เฮ้ยเดี๋ยวไปตรงไหนนะ
เอากดผิด เฮ้ยเดี๋ยวกูไปด้วย
ผ่านข้ามแม่น้ำแคว
ฮัลโหล
เรือมึง
แควแคว
ไอเบสจะเพิ่งไปกู
เป็นทำ
เอ้ย
ไปด้วย
ศัตรู
โอ๊ตเอ้ยไอเสือเสือเจอโกลเด้นเกตใต้โกลเด้นเกตดีกว่า
ไอเบส ไอไอเบสหยุดเรือก่อนดิกู
อ่า
ไปโกลเด้นเกตนะ
ไปด้วย เออเอาไปเลย
อ่านี่ถูกกำลังบินมาแล้ว
ไอ้มัดมึงลองกดมุมมองอีกแบบอ๋อมันดูไม่ได้ดีกว่าคนนั่ง ถ่าย
นี่ครับเราจะไปตกปลากันนะ
เอ้ย
อะไร
ใครตก
เดี๋ยวดิ
ตกตกตก
เอา
เอ้ยเราเยอะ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 
ว้าว
นี่มาแล้วนี่
เพื่อน
หยุดก่อน กูเป็น security กูมาช่วยก่อน
ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
เอา security เรือทับแล้วนี่
เอ้ยเรือใครมาวะ
ไปแล้วเว้ย security ทิ้งไว้
ซีเรกูเลตี้
เจอแล้วจ้าหย่อมหนึ่ง
เอ้ยลองกัน
security ฮะ
นี่บินบินอยู่นี่เห็นไหม
เอาเห็นแล้ว ลงเลยลงเลยเสือลงเลย
นี่
เฮ้ย
ลงเลย
ใครใคร
ใครใครเราเล่น ลงเลย
ลงแล้ว
ลงสวย
ไหน security
ตายแล้ว
ฮะตายแล้วเหรอ
ดี
ไม่
ตำรวจผมจะมาแจ้งความ
มามึงมากู
เลือก
speeder มาแล้วเลย มันอยู่ไหนกัน
ข้างหน้ามาโกลเด้นเกต
เดี๋ยวแป๊บนึง เราลดเครื่องกันวะไม่เดี๋ยว
เออรถเครื่อง
นะ
เออรถเครื่อง
ไปขึ้นขึ้นบกเลยไหมขึ้นบกเลยไหม โอ๊ตเอ้ยไอเสือเสือขึ้นมานี่ขึ้นมาหลังนี่
ไป
ฮัลโหลแป๊บนึง มาแล้ว
นี่คือนางนี่
เฮ้ย รอด้วยรอด้วย ไอ้ก๊อฟอะ
<laughs> เป็นไร ไอ้มาดเร็วอยู่ไหน
เออ
ขึ้นบกย้ายขึ้น
เนี่ยกัน
เนี่ยขึ้นแล้วนี่
บกไหม
ก๊อฟ
นะ
นั่งสวีทกันนะ
เออโดดโดดแล้วโดดแล้ว
เฮ้ย
ไม่อยู่แล้วโดดแล้ว ต่อไปก็เสกรถมอไซค์เอาขึ้นมาบนถนนแล้วนะตอนนี้
เอ้ยกูมาผิดด้านวะแหละ
ขึ้นมาบนถนนแล้ว
มัดมาเร็วมัด
ว่าทำไมไม่ถึง เดี๋ยวว่าทำไมกูไม่ถึงง่ายกูมาผิดด้าน
ไอ้สกาย
มันอยู่อันไหนวะ
เอาครับใบใบ
ไบค์ใช่ไหม
เดี๋ยวแล้วทำไมไอ้ก๊อฟ
ใบใบ
ทำไมก๊อฟเลือดเต็มเลยอ่ะ ฮะ
เออไม่รู้
ใครมีปัญหา มีปัญหาอะไรก๊อฟก๊อฟ เล่นอะไรป่ะก๊อฟเนี่ย
อ๋อปอไปครับ
ไอ้
เดี๋ยวเร็วก๊อปก๊อปเอามาเอากันนี่มา
มามามาไม่ต้องไม่ต้องเอา
<laughs> นั่งไป
มอไซค์ใช่ไหมนี่
อุ้ย
เฮ้ยน้อง
ไปดู <laughs> ไอ
เอาไหมเอาไหม
เฮ้ย
เสือ
เฮ้ย
ตัวไหน
บอส U U A D อ่ะ
ไม่กูขาด
หรือจะเอา
อะ อยู่ในไบค์อ่ะ
โอเคเดี๋ยวเอาไอ้นั้นหน่อยรถนั้นแหละ
ไหนมึงอยู่ไหนนี่
อืม
อยู่บนนั้น
ฮะ
เดินไหนมัดอยู่ไหนได้นี่
ใน ใน ในโกลเด้นเกตฝั่งไหนอะฝั่งเมืองสามฝั่งเมืองสอง
ฟอร์สใช่ไหมเสือเออนี่ไง
ไอ้มาจะไป
เอออ่ะ
ขับดีไหม
อันนี้มันอยู่นี่ใช่ไหมกูเห็นแล้ว
อ่า
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไหนไหนมัด
yes
พุ่งมาเลยพุ่งมาเลยพุ่งมาเลยขับมาเลย
อ่ากระบวนการ
เอาไอ้ก๊อปเมาเมามา
ขับขึ้นมาเลยเออ
ดึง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 
ไอ้น้องมาจริงๆกันแหละ
เอาจริงเหรอ
แล้วมอเตอร์ไซค์อะไรคันไหนอะเอ้ยคันไหน
ฟอร์สฟอร์สไบไบไบ
อันสุดท้ายอันสุดท้าย
เจ็ดเจ็ด
ใบอัน
ไบแล้วก็
ไป
สุดท้าย
เดี๋ยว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 
ฟอร์ส แฟส
และไอ้ด็อกก๊อป
ไป
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
ไอ้ตอนที่เขาให้เสกพาร์ทไม่ยอมเสกไอ้เนี่ย
โอ๊ต มา
เฮ้ย
อุ้ย
วอชิงตัน
กดปิด
วอชิงตัน
เร็ว
เร็วหัวจะไปซิ่ง
เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วเร็วเร็ว
มีสตั๊ดไหมวะ
เดี๋ยวสตันสตันให้
ไอ้เขาขับโกคาร์ทกันเดียว
นี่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 ส่งพิซซ่าส่งพิซซ่า
เด็กแว้นเด็กแว้น
ส่งพิซซ่า ส่งพิซซ่า
ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ
ไปเลยไปเลย
เราทายเลยน้อง
ไปเร็ว เดี๋ยวซ้ายเลยนะ
บายบายพิซซ่า
เอ้ยรอกันไม่มีในตัดกันนี่
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะ
ตะ
เลี้ยวซ้าย
ฮะ
กูไม่มี
เลี้ยวซ้ายเลย ลงไปเลยบุกบุกไปเลยบุก
เออ
อันนี้เลย
ไปเลย
ไอ้
Until then, I will choose to display all these feelings that I hate. You think you know me, but